อยากจะได้ร่วมงานกันก็พอดีว่าคิวก็ได้อะไรเงี้ยค่ะตรงกันก็เลยอ้าวลุยค่ะ
จริงๆเขาติดต่อมาเราตีโจทย์ความเป็น The Face ยังไงบ้าง
จริงๆเรากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยความ The Face มันหลายอย่างมากๆเลยค่ะแล้วก็จริงๆ The Face ไม่ใช่แค่นางแบบแต่ว่านักแสดงแล้วคนที่เหมือนกับรอบด้านจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกโอ้โหรายการนี้แบบทดสอบความสามารถหลายอย่างจังเลยเนาะอะไรเงี้ยมันแบบมันตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าโอเค เมื่อพร้อมดีกว่าเมื่อถึงเวลาก็ครั้งนี้ก็เลยอาจจะทุกอย่างลงตัวก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมด้วยค่ะ
ใน part โมเดลเราเข้าใจได้แต่ใน part ที่ต้องฟาดฟันอย่างเงี้ยแพนต้องไปเพิ่ม
ค่ะ
skill ยังไงบ้าง
<laughs> นี่จดคำศัพท์แล้วนะจดคำจดมีมแล้วว่าต้องพูดคำว่าอะไรบ้างเพื่อนๆนี่ส่งมาบอกเลย
อ้าวเหรอ
ต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะทุกคนแบบเป็นเทรนเนอร์มากคือจริงๆแล้วว่าชอบอย่างหนึ่งในครั้งนี้คือหมายถึงว่าพี่เต้เองเขาก็เน้นในเรื่องของเขาเรียกไงใน value ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ทุกคนเป็นคุณในแบบที่สวยเพจแล้วก็มา fight กันจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็พยายามจะเป็นเราในหลายๆรูปแบบในรายการ The Face
เราต้องดึงอีกกายหยาบของเราหนึ่งออกมาไหมคะ
ด้านมืดดึงด้านมืดเรียกว่าดึงด้านมืดของเรา
ใช่การด้านมืด ใช่เราก็พยายามจะใช้เมื่อจำเป็นเมื่อต้องถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆด้านมืดของเราใครได้เห็นบ้างครับผม ครอบครัวคนรอบข้างใครได้เห็นบ้างที่รู้สึกว่า
อุ้ยตายแล้ว <laughs> นั่นเป็นชื่อแรกที่นึกขึ้นมาได้ <laughs> พี่หมีจริงๆก็ มันเขาเรียกว่าดีเราพยายามจะมีสติดีกว่าในการทำงานในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันจะต้องมี part ที่ต้องแบบต้องดุต้องโกรธต้องแบบต้องอะไรที่ control ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีบ้างแต่พยายามซึ่งเราก็พยายามจะให้น้องๆทุกคนอะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บอกน้องคือว่าทุกคนต้อง strong ทุกคนต้องมี energy แล้วก็ต้องปล่อยพลังตรงนั้นออกมา fight กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลายคนก็
เมื่อกี้บนเวทีก็เห็นแล้วว่ามาเดินให้เด็กมันดูอันนั้นก็คือแบบ
ก็ดูเด็กตีกันแบบนี้ดูซิคือเราก็แบบจะปล่อยให้ตีกันตลอดก็คงต้องห้ามนิดนึงก็ต้องมีบ้างค่ะ
จริงๆแพนรู้สึกว่าหลายคน
ไม่เท่ารายการค่ะ
ว้าย
<laughs> รายการเม็ดเยอะกว่าค่ะ
เป็นรายการ
เอาเหรอแต่คนมองว่าเราเป็นเรื่องราวดีๆกับแพนเค้กโลกสวยมันจะแบบ
ค่ะ เอาจริงๆ3คนน่ะคือเรื่องราวดีๆหมดเลย3 คนเนี่ยพอยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะแบบพี่ขอโทษนะคะหนูขอโทษนะ
เออ
จริงเหรอ
คะพี่อยู่อย่างนี้อะไรบอกว่าเอาโอเคถึงเวลาทำงานเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ละคนเขาก็จะมี part แบบพลังงานบวกเชิงลบของตัวเอง
เออ
ที่แบบพร้อมปล่อยออกมาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคอ่ะโอเคแอนเริ่มแล้วนะแอนเอาแล้วนะอย่างเงี้ยเราก็โอเค
คนไหนน่ากลัวกว่ากันระหว่างสองคนนั้นนะคะ
สามคนเนี้ย
เอาจริงๆแอนเขาจะมีแบบมีมุมอะไรของเขาที่แบบ
คาดไม่ถึง
เหมือนเด็กดื้ออ่ะมุมเด็กดื้ออ่ะ
แต่ก็มีความเป็นลูกครึ่งอะแต่ได้
ใช่ใช่เขาก็จะมีความแบบความพูดความเถียงความอะไรอย่างเงี้ยแต่มาริยาเขาจะเป็นคนมีหลักการเขาจะมีหลักการมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจริงๆคือเราเหมือนเรามาพูดด้วยประสบการณ์กันมากกว่าแล้วเราก็ สู้ด้วยความสามารถของน้องๆคือน้องๆรอบนี้เก่งทุกคนแล้วก็มีความใจสู้หมดทุกคน
มี feel อยากหยุมหัว mentor กันบ้างไหมคะ
ตกเหรอ
มี feel แบบ
เออคันไม้คันมืออย่างเงี้ย
คันไม้คันมือมี
คือเวลาใครพูดแล้วรู้สึกแบบว่า
มันแบบ
ออกนอกสคริปต์เลยได้ไหมหรือว่า ช้อนกด
แอนน้องแอน
เออ
แอนจะเป็นคนพูดแล้วรู้สึกว่าแบบ
มันไส้เหรอ
หน้านักหน้าตีจริงๆเลยแบบหน้า
หน้าเขาไปใช่ไหมหน้าเขาออก
หน้าเขา เสียงเขาก็ออกแล้วบางทีเขาก็จะแบบมีด้วยสำเนียงด้วยวิธีการพูดของเขาอะไรเงี้ย
อ่ะช้อนการช้อนหน้าเหรอ
อะไรอย่างนั้นมีความแบบ หน้าหมั่นไส้อ่ะหมั่นเคี้ยว มีหลายอย่าง
ตอนนี้พี่แพนก็เริ่มแล้วนะคะเสียงพี่แพนเริ่มแบบ
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ใช่เพราะทุกวันนี้ฉันโดนยุตั้งแต่เริ่มเข้ารายการ <laughs> มีการแบบจุดไฟตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกตายแล้วแต่ละวันนี้เราใช้ energy เยอะมากในการทำงาน
เออ
เราเคยคิดไหมพี่แพนว่าแอนโทเนียเขาจะเป็นแบบนี้
นางงามมีมง
เออ
นางงามมีมงแต่คนก็มีหลายมุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นหลายๆด้านของแต่ละคนแต่ว่าในความหลายด้านอ่ะมันก็จะมีอะไรที่เราแบบอยากจะให้น้องๆเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ แต่ละคนมองว่าเราประสบการณ์ก็เยอะกว่าทุกคนเลย
น่าจะได้เปรียบนะ
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
อันเนี้ยแหละคือมุมเนี้ยแหละ
จริงๆ
เพราะว่าถ้าพูดถึงเดินแบบแพนเค้กจะไวรัลตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ
เดินแบบของพี่แพนอ่ะ
ใช่แต่เนื่องจากว่าในรายการมันมีโจทย์ไงเพราะฉะนั้นอ่ะเมื่อโจทย์อ่ะ กับน้องๆอ่ะมันก็เลยมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งคาดเดาไม่ถูก
อืมเราได้เจอพี่แอนทองเนี่ย
ได้เจอแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
พี่แอนมาทีไรโอ้โห
รายนั้น
จะต้องบอกใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ คาดการไม่ถูกอ่ะแล้วก็ปวดหัวเลยอ่ะ พี่แอนจะมาพร้อมโจทย์อะไรที่ทำให้เราแบบฮะไม่รู้มาก่อนแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสวยๆสง่าเรียบๆแต่แบบฮะ <laughs> พี่แอนเอาอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือ
คือพอมา The Face แพนต้องไปฝึกอะไรเป็นพิเศษไหมอยากรู้ว่าต้องไปแบบ
ต้องเพิ่มตรงไหนที่รู้สึกแบบว่า
ตรงไหนเพราะเราก็เก่งไปหมดทุกด้านอยู่แล้ว
อุ้ย จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราใช้ประสบการณ์ของเราที่เราทำงานมาค่ะในทุกๆด้านที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้มาเราจะเอามาให้น้องๆคือแพนอยากให้น้องๆที่เขามาในครั้งนี้เขาได้พื้นฐานที่ดีและเขาได้สิ่งที่ดีกลับไปต่อยอดเราอาจจะไม่เห็นเขาในรายการ The Face ก็ได้แต่ว่าเขาจะได้เอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆคือเราอยากให้เขาได้รู้ว่าการที่เราอยู่ตรงนี้ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันไม่ง่ายนะแล้วเราทำงานมาพื้นฐานคือสิ่งที่สำคัญมากๆและการที่คุณจะเป็นไม่ว่าจะเป็นนางแบบที่ดีเป็นนักแสดงที่ดีคุณก็ต้องมีวินัยที่ดีมีพื้นฐานที่ดีด้วยเช่นกันเราอยากให้เขาได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างแอนทองกับแอนโทใครปวดหัวกว่ากัน โทหรือทอง
พี่แอนเขาเป็น master mentor เนาะเขาก็จะมีความแบบเหมือนคุณครูใหญ่ที่แบบว่ามอบโจทย์มอบอะไรใหม่ๆที่ทำให้เรายังต้องแบบอ้าวเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เถียงไม่ได้ไงพูดไม่ได้แต่ว่ายังแต่น้องแอน
ในใจ อยากจริงเหรอ
จริงๆแบบพี่แอนไม่แต่ว่าแอนก็คือยังแบบหันไปนั่นกันได้แอนโทเราก็ยังจะแบบว่า
แอนโทอ่ะ ฟาดกันได้
ฮะก็จะมีคำแบบมีการเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆพอได้มันทำแล้วมันคือมันตามสคริปต์ป่ะหรือว่ามัน วน
อินพไว้เอง
ไหลไปเรื่อย
จริงๆมันไม่ได้มีสคริปต์อะค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นเรียลิตี้อะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรามันเกิดขึ้นตรงหน้ามันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่มันก็จะมีกรอบของว่าเอ๊ะคลาสนี้เราทำอะไรมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่เราอยากรู้อยากถามอยากอะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่แบบสดณตรงนั้นจริงๆเลย
อืมแพนกดดันไหมด้วยความที่เราเป็น mentor ตำนานใหม่คนก็ต้องไปเปรียบเทียบตำนานเก่าอย่างแม่เกด
ค่ะจริงๆแล้วอะ ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเป็นนางแบบเราเคารพพี่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ความเป็นเขาเรียกว่าพี่ๆเป็น role model อะของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพี่ๆมาแพนว่าแต่ละคนมี character ที่ไม่เหมือนกัน คืออยากให้คนมองว่าใน The Face ซีซั่นใหม่อะค่ะ อยากให้เปิดใจ แล้วก็ใน character ใหม่ๆของเราทั้ง 3 คนอะมันก็จะมีอะไรที่แน่นอนว่าไม่เหมือนพี่ๆที่เราเคยเห็น แต่สิ่งที่เราจะให้น้องๆ หรือว่าความเต็มที่ความตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมา เต็มที่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะก็อยากให้โอกาสพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
ใช่อีกเสียงหนึ่งเขาบอกว่าแพนเอาอยู่เพราะว่าหลายคนก็เชียร์ตั้งแต่มีชื่อในรอบมาว่าแพนเค้กต้องติดหนึ่งใน mentor แพนเอาอยู่
แพนก็พยายามเต็มที่จริง ๆ แล้วเพราะว่า The Face มันจริง ๆ มันไม่ใช่แค่รายการนะแต่มันแบบมันมีเรื่องของคนความรู้สึกเนาะหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องแบบโหใส่เต็มใส่เต็มทุกอย่างจริง ๆ เลยบอกว่าอันนี้เป็นอีกงานที่ยากแล้วก็ท้าทายมากค่ะ
แล้วกับคำว่า
จริงๆจริงๆจริงๆพอถ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านไปเราเอากลับไปเก็บมา
มี มันติดไปถึงแบบไป
ไปแบบว่า
มัน
เปรียบ
ไปสร้างมีมที่บ้านกับสามีเรา
มีนอยเหมือนกัน มีกลับบ้านไปแล้วก็แบบ
เออ
เอ๊ยยังแบบเอ้ยยังไงดีนะเอ้ยเรื่องนี้อะไรยังไงดีนะอะไรทั้งๆที่เรารู้ว่านี่คือการทำงานแล้วทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
หมายถึงว่าแต่ไม่ได้เอาอารมณ์อะไปเก็บติดไป
ไม่ได้เอาอารมณ์ติดไป แต่มันมีอารมณ์ของความรู้สึกเออของความรู้สึกตรงนั้นอะไรเงี้ยที่มันแบบกลับไปอะไรเงี้ยค่ะวันสองวันที่ยังรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกแล้วเก็บเอา
เออ
การตัดสินของเราอย่างนี้เหรอ
เหนื่อยแบบ <laughs> ดูแบบเอ๊ยยังไงดีนะ แต่ก็ต้องแบบพยายามปรับใจปรับตัวค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมในทุก ๆ ครั้งของการทำงานจริง ๆ เออ
แล้วกับคำว่าแพนเค้กต้องทำได้ทุกอย่าง
อือฮึ
ที่ทุกคนแบบยกยอว่าแพนทำได้ทุกอย่างเนี้ย
แล้ววันนี้ มันได้มาแต่คำนี้มันยังกลับมาใช้ได้
ที่ทุกคน
เออ
ไหม
ยกยอม
อวยยศอวยยศ
<laughs> เออจริง ๆ แล้ว พยายามทำให้ได้ทุกอย่างดีกว่าเนาะเราก็พยายามเรียกว่าทำเต็มที่ในงานของเราแล้วกันค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วก็โอกาสเนาะแพนก็อยากให้น้องๆเขาได้รับสิ่งดีๆจากประสบการณ์ที่เรามีด้วยเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้คนดูมาอยู่ทีมเราทีมเรามันมีอะไรดีนอกจากมีแพนเค้กแล้ว
ค่ะ และมีประสบการณ์ที่ดีค่ะ แพนจะให้คุณได้ทุกอย่างเท่ากับที่แพนได้เรียนรู้มา เอาเป็นว่า 20 ปีที่ทำงานมาเนี่ยรวบตึงแล้วก็จะมาย่อยให้น้องๆให้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว 8 EP ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเราเลยบอกว่าเราอยากให้น้องๆได้อะไรที่แบบเอาไปใช้ต่อได้จริง ๆ แล้วก็ให้เขาได้สนุกในรายการด้วยสำคัญที่สุดคือทำรายการแล้วต้องมีความสุขด้วย ก็อยากให้คนดูมีความสุขด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ